สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ กับช่องวัยรุ่นดูใบ วันนี้อยู่ทุ่งประมังมะขามเลี้ยงอีกแล้ว เอา โอ้โห ไม่ไหวนะครับมี ยอดเด็ด ยอด แข่งกัน4 คัน แต่มันมืดเดียวถ่ายไม่เห็นเลยเห็นแต่ไฟวิ่งลอยๆแวบๆแวบๆ โหถ้าเป็นกลางวันนะได้ คลิปสวยๆแน่ครับมันๆแน่ ดูพื้นนาไม่น่าจะหลบนะครับ เดี๋ยวดูเส้นหนึ่งก็ติดเครื่องกันดีกว่า อยู่กับเสือสอนโชว์เสียว ท่อซิ่งครับ นี่มาแล้วครับโชกุน ตะวันหนี
นี่นะครับเราจะมาติดเครื่องกันนะครับ
<laughs> เราจะมาติดเครื่อง
แดกพักนะครับตอนนี้
<laughs> ลืมถ่ายเมื่อกี้เอกหมุนนะตัวตั้งเลย เจอเครื่องบิ๊กเข้าไป ครับเส้นหนึ่งครับ เมื่อวานมี FC ทักมาไง อ๋อ FC ทักมานะครับทักมาหาเสี่ยสอนจะถามว่าใช่เสี่ยเปาวาวโตหรือเปล่า สงสัยทักผิดคนครับ FC จากที่ไหน กำแพง <laughs> FC จากกำแพงนะครับ ทักมาหาเสี่ยสอนบอกว่า รับทำเครื่องไหมครับ ก็ ช่วงนี้งานยังเยอะนะครับ ก็ยังไม่ค่อยว่างกันเท่าไหร่ นี่ครับไวๆนี้ จะขึ้นแคมแล้วคันนี้โชกุน เมื่อวานไปขายของตลาดนัดครับ ก็เลยมาชักล่องแล้วก็กลับ วันนี้มาเขาจะไปขายของทุกวันเสาร์นะช่วงบ่าย ก็จะมาช่วยงานช่วงเช้าก่อนแล้วก็บ่ายก็จะไปขายของเสียสอน ขายตลาดนัดครับ ขายพวกกับข้าว วันเสาร์ว่าจะว่างครึ่งวันประมาณนั้น ก็ เตรียมลงนากันละ ก็วันนี้4 เจ้านะครับ5 เจ้าเจ้า5 ไร่เจ้านะ แล้วขนมมาไว้อย่างนี้อีกาจะกินไหมเนี่ย อีกาเยอะนะครับ ชอบลักขนมกิน เมื่อวาน ซัดกันเยอะไปหน่อยครับงานรีบด้วย นู่นมันมีชุมตรงนู้นนะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ เห็นหัววิ่งดุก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 อ่ะ เขาย่ำกันตั้งแต่เช้าแล้วครับ ไม่รู้ว่าชุมไข่เหมือนกันย่ำนาข้างกัน เมื่อคืนก็ซัดกันให้โละเลย เสียง เนี่ยคันที่กำลังเลี้ยวอยู่เป็น ช่างเทนะ ช่างเทนะจ๊ะ ก็เส้นหนึ่งกำลัง ลงครับ แต่ผมน่าจะถอยหลัง ลงแล้วก็มานี่ แล้วก็ลงนะโอ้โหควันท่วมนะครับนู่น เห็นหรือเปล่านะควันท่วมๆนั่น ไม่เห็นนี่ นี่เสียเอกครับเสียเอกมือระเบิด ก็อีก2คัน ไปชักล่องนะครับ มีเสียเปาวาวโตไปชักอีกพื้นนึงแล้วก็ คนบ้าเสียสง ไปชักอีกพื้นนึงแยกกันไปครับแล้วก็มารวมกันเจ้าที่3เพราะว่าแยกกันไปจะได้งานมากกว่าครับ ดีกว่ามาอยู่รวมกัน ไม่ค่อยได้งานครับ เนี่ยเสียสอนโชกุน ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ฝากกดติดตามช่องของวัยรุ่นดูใบด้วยครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวย่ำนาก่อน ก็ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ